เอาละฮะกลับมาอยู่กับผมแมทธิวดีนที่ LWC Super Champ นะครับผมวันนี้เราจัดเต็มทั้ง เก้า คู่ของเราครับ เปิดหัวมาด้วยคู่แรกของเรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ครับ จะพร้อมแล้วเราพบกับนักมวยท่านแรก from the blue corner. This fighter is twenty years of age, stands one hundred seventy centimeters tall, with a fight record of twenty-six fights, nineteen wins, and two draws. Please give it up for Niloufar Nematpour from Iran. And her opponent here fighting out of the red corner, she is twenty-six years of age, stands one hundred seventy centimeters tall, with a professional fight record of thirty-six fights, twenty-five wins. Fighting out of Scotland, please put your hands together for Claire Rankine. และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการอมรชัยวิสุเร
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก LWC Super Champ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คุณเชื้อชายนิลการและผมมรุตคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ
อ่ะมาแล้วนะครับบรรยากาศสดๆครับขณะนี้ หน้าจอขณะนี้ก็คือแคเรนคายครับวัย ยี่สิบหก ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร นักสู้จากสกอตแลนด์ครับภูเก็ตท็อปทีมส่งเข้าประกวดครับ สามสิบหก ชนะ ยี่สิบห้า แพ้ สิบเอ็ด ครับ
เป็นสาวขาบู๊สายโหดนะครับจากสกอตแลนด์ครับรายนี้คุณหน้าคุณตากันดีครับแต่ว่าวันนี้มาเจอกับโจทย์ใหญ่ครับ นี่เป็นรองชนะเลิศนะครับรายการชิงแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับรายการมวยไทยสมัครเล่น สาวจากอิหร่านครับนิลูฟาเนมัตปัว วัย ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ โอ้โหอย่างกับส่องกระจกต่อยกันเลยนะครับคู่นี้ ส่วนสูงเท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร นิลูฟาที่อยู่ในทีมงานของไฟอีโวสามหกศูนย์นะครับส่วนแคลร์แรนคายนี่ก็อยู่ที่ภูเก็ตท็อปทีมนะครับ ค่ายดีค่ายดัง วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับเราเจอกันทุกวันเสาร์นะครับ สิบแปดนาฬิกาครับสำหรับศึก LWC Super Champ นะครับวันนี้ก็มันเช่นเดิมครับกับมวยรอบ Global House นะครับ
อ่ะเกมการต่อสู้ล้วนๆครับไร้เกมการพนันครับกำหนดไว้สามยกนะครับคู่นี้ อยู่กันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับจัดโดยท่านพลตรีวสันต์พึ่งสำเภาครับ ท่านเป็นที่ปรึกษาของสนามมวยลุมพินีในฐานะโปรโมเตอร์ส่วนคนประกบคู่มวยก็คุณสมนึกพัฒบุรีครับ เราอยู่กันในศึกลุมพินี World Championship Super Champ นะครับ เรามีนัดกันทุกวันเสาร์ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาหน้าที่ของอาจารย์อมรชัยวิสุงเรครับทำหน้าที่ ไหวครูแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยนะครับพาประเจียดมงคลแองเกิล หน้าจอสวยงามครับดูแล้วสบายตาสะอาดตาครับ ไม่รกรุงรังนะครับทางช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ด
วันนี้นะครับทุกคู่ยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ ขวามือนี่มิสเตอร์ฟาชาร์ดนะครับ มาถอดมงคลให้กับนิลูฟา
ก็เป็นนักมวยคนหนึ่งนะครับเป็นอดีตนักมวยเก่านะครับเคยมาชกทางช่องแปดนี่แหละครับ ทางด้านของฟาชาช
ปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าค่ายฟาชาร์ดมวยไทยยิมนะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ครับเปิดหัวคู่แรกครับ เป็นมวยหญิงครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ ความมันความสนุกอยู่ที่หน้าจอช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดครับ
อ่ะไปบนเวทีเลยครับคุณมารุตครับ ดูการออกอาวุธ ศาสตรามวยไทยครับไหวครู มงคลภาพเจียดมีพร้อมครับสังเวียนนี้ ย่นย่อให้เหลือสามยกก็จริงแต่ว่าดูการต่อสู้ครับ ตั้งแต่วินาทีแรกแหละครับ
คล่องคล่องว่องไวเลยครับนิลูฟาครับตามสไตล์มวยสมัครเล่นนะครับดีกรีอดีตรองแชมเปี้ยนโลกครับ นอกได้ในสวยแต่ว่าแคลร์แลนคายนี่ก็ประเภทจอมตื้อจอมโหดนะครับ เดินหน้าเข้าหา โอ้โหออกหมัดสวยครับ
น่ากลัวเลยครับ
สาวจากอิหร่าน
น่ากลัวมากๆครับ
นี่ครับมีแข้งซ้ายนำเลยครับเตะไปเรื่อยๆแต่ว่าแคลร์แลนคายก็เดินบู๊ครับเดินติด ประกบวงในโอ้โหเสียบยัดไส้เคยเจอหรือเปล่าครับนิลูฟา
ประเภท ประเภทเดินอัดเดินชนนะครับทางด้านของแคลนคลาย
นี่แหละครับแม่สาวแกละมาหาโหดครับดูโอ้โหโ
โอ้โห นอกไม่สนประเภทในชนอย่างเดียวแล้วครับ
อ้โห้
โอ ยลูกลาจากนี่แหละครับ ลูกก่อนจากครับ โดนเต็มเต็มหน้าเลยครับ
อ่ะโดนไปเจ็บๆแล้วครับทางด้านนิลูฟา เดินลุยครับขวาคอตีอีกแล้วครับโอ้โหเงาปีศาจครับ แคลร์แลนคลาย ใครจะยุบใครจะย่นไม่สนใจครับตีแหลกวงในคล้องตี อือหือต้องอาศัย footwork เลยครับนิลูฟา เดินตามติดเป็นเงาปีศาจนะครับแคลร์แลนคลาย โอ้โหหนึ่งสองครับยังอาศัยความคล่องแคล่วรวดเร็วครับนิลูฟา
แม่อย่าไปเกี่ยวเชือกแล้วเตะนะครับ อ่าครับไม่สนครับแคเรนคาย มาเรื่อยๆครับล่างบนล่างบนไปเรื่อยนะครับ ประเภทดื้อชนอยู่แล้วครับนี่ครับเติมศอกเข้าไปเติมศอกเติมศอกเข้าไปสามศอกครับ โอ้โห สาวสกอตแลนด์ไม่ธรรมดาครับ ประเภทสายโหดอยู่แล้วนะครับ
แม่ก็ต้องบอกว่าประสบการณ์ในการต่อยที่เมืองไทยนี่ก็เยอะพอสมควรเลยครับแคลแรนคลาย
มาจากภูเก็ตท็อปทีมนะครับ เป็น เอฟ ซี เจ้าประจำช่องแปดอยู่แล้วอ้าวพยายามจะโต้กลับคืนบ้างครับ นี่
กำหนดสามยกนะครับคู่แรกวันนี้ ตามสไตล์ของเธอเลยครับพยายามสวนหมัดเหมือนกันครับนิลูฟา
โอ้โห แม่พัฒนาขึ้นเยอะแล้วครับแคเรนคาย นาทีนี้มีกล้าหักศอกเฉือนสวนเลยนะครับ นิลูฟา
แม่ดูเหมือนว่าจะเติมความโหดด้วยนะครับคุณเชื้อชายครับสำหรับแคลแรนคายครับ
อ่า
โหดขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ก็ ก็ต้องดุขึ้นแหละครับความมั่นอกมั่นใจโอ้ยดูครับ
โอ้โห
แม่มาไฟนี้นี่แข็งแกร่งห้าวขึ้นเยอะเลยครับดูครับ
โอ้โห
เป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงมากขึ้นเลยครับ
แม่อิ่มๆอย่างนี้ไม่ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กมสองแล้วครับอิ่มแน่ครับเข่าของแคลแรนคายครับผ่านยกแรก กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรานะครับแม่ยังยิ้มหวานนะครับแคลแรนคายครับ ประเภทสวยโหดดุเลยครับสาวสกอตแลนด์ ชมภาพช้ากันเลยครับยกแรก
นี่ครับมีเติมศอกนะครับแม่ดูครับ มาเที่ยวนี้โหดขึ้นเยอะเลยครับแคเรนคาย แล้วทรงผมนี่เป็นเอกลักษณ์จริงๆครับมาวันแรกถึงนัดนี้ถึงนาทีนี้ สองแกละเหมือนเดิมครับแต่ว่าเพิ่มเติมคุณลูกโหดครับ
อ่ะลุยกันต่อครับกับ LWC LWC Super Champ นะครับ ลุมพินี World Championship ครับถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์ครับ สิบแปดนาฬิกาทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด อ่าหนีต้องหนีให้ได้นะครับวงนอกก็ต้องให้ชัดเจนเลยครับ สาวจากอิหร่านครับนิลูฟาเนมัตบัว ลูกถีบครับ เริ่มจะใช้ลูกฉาบฉวยลูกความเร็วเลยครับ นิลูฟา แหม่เกาะเชือกเตะซะด้วยนะครับ ต้องห่างเชือกเลยครับนิลูฟา
พยายามจะสู้ในนะครับ แม่แครันคายเนี่ยไม่สนแล้วครับ ประเภทขอดับเครื่องชนครับอาครับ โอ้โหเตอระเบิดเถิดเทิงจริงๆครับ แล้วเที่ยวนี้นี่เสริมโซ่โอ้ยแทงแต่ละเม็ด แม่ดุแล้วก็โหดขึ้นเยอะเลยครับดูครับ บีถึงตัวอีกแล้ว
โอ้โหยุบไม่ยุบครับ
ลองดูว่าเก้านาทีนี้จะตีกันกี่เข่านะครับ
นิลูฟานี่โดนไปเยอะแล้วครับต้องดูแล้วครับว่ายุบไม่ยุบครับโอ้โหเริ่มจะออกมาถอนหายใจยาวครับ อ่ะเดินหน้าต่อครับแคลแรนคาย เดินตัดเวทีเข้าไปโอ้โหหนึ่งสอง ถ้าขาตายนี่ให้น่าเป็นห่วงครับนิลูฟา
มีโอกาสครับเจอเข่าเข้าไปเยอะๆดูลูกปลายหน้าขวางหน้านะครับ โอ้แข็งแกร่งมากครับวัยยี่สิบหกปี อ่าครับกำลังห้าวเลยครับ เริ่มจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับน้องมวยพอได้ต่อยกันบ่อยๆนะครับ อ่าต้องชมสาวอิหร่านครับ พยายามจะเสริมด้วยหมัดหน้าซ้ายตบและออกข้าง โอ้โหมาอีกแล้ว
โอ้โห แหมถ้าลูกฝีมือนี่ก็ต้องทางด้านนิลูฟาครับแต่ว่าลูกโหดลูกหนักดูครับดูคีบคอโอ้โห สลัดไม่ยอมหลุดซะด้วยครับลูกล็อกของแคลร์แลนคาย มีบิดมีกระชากครับ
แม่ หน้าผู้บรรยายนี่จังหวะกระแทกเข่าก็พูดไปด้วยนะครับ สาวสกอตแลนด์ตี้ตี้ตี้ใช้ภาษาไทยนะครับ
แหมก็มันแล้วครับมันในอารมณ์แล้วครับ
โอ้โห
เสียเส้นกับผู้ชมที่เข้ามาชมที่นี่ครับที่เวทีมวยลุมพินีครับโอ้โหถึงอกถึงใจครับความมันแบบนี้ เริ่มจะออกอาการป้อแป้กันแล้วครับนีลูฟา โอ้โหคงจะไม่นึกเลยครับว่าจะมาเจอมวยบุกแบบนี้ แหมอาจจะบอกว่าดูเทปแล้วเหมือนคนละคนหรือเปล่าครับ
เทปนี่อาจจะอีกรูปแบบหนึ่งครับแต่ว่าเจอเกมจริงนี่มันของจริงนะครับดูครับ
โอ้โห
โอ้ยสาวหมัดสี่ห้าเม็ดครับ
โอ้โหหน้าหงายไปหงายมาครับ
หมัดหน้าโอ้ดูครับดูพลังครับดูพลังของแคเรนคายครับ อ่าครับ นี่ลูฟายังไงดียังไงดีครับทั้งบนทั้งล่างโอ้เตะเข้าหน้า แม่แต่ว่าเตะแบบสะบัดสะบัดปลายเท้านะครับถึงตัวอีกแล้วครับ นี่ครับซ้ายกับขวาไม่รู้ว่าไหนหนักกว่ากันครับตีไปเรื่อยครับ
โอ้โหเป็นชั่วโมงแห่งความหฤโหดของนีลูฟาแล้วครับ ก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อนแล้วครับผ่านยกสองครับพักกันสักครู่ครับ ผ่านไปแล้วสองยกนะครับคู่แรกวันนี้ครับ แคลร์แรนคายกับนีลูฟาเนมัตปัวครับ โอ้โหใช้แรงเยอะครับแคลร์แรนคายเป็นมวยสไตล์ fighter โดยสายเลือดโดยลักษณะส่วนตัวอยู่แล้วครับชมภาพช้าครับ นี่ครับจี้ถึงตัวตลอดครับหนึ่งสองเข้าเต็มหน้า แม่จะฟันศอกก็ฟันไม่ถึงครับนิลูฟา โดนหน้าหงายไปหงายมาครับ ตามติดตัวตลอดนะครับสไตล์การชกของแคลร์ มาถึงยกที่สามครับยกสุดท้าย
เป็น อ่ะเป็นนักมวยที่ ถูกโฉลกกับมวยสามยกนะครับเดินเปิดเกมแล้วต่อยอย่างนี้แม่ สร้างความสนุกสนานแล้วครับแฟนๆลุ้นกันต่อครับ หญิงก็จริงแต่ว่าแม่ ไม่แพ้ความโหดของมวยชายนะครับดูครับโอ้โหดูครับ คว้าได้มาตีแหลกแล้วครับก่อนจะคว้าคอก็จิ้มหมัดหักศอกเข้าไปก่อนครับ
แม่ต้องอาศัยท่าทรหดพอสมควรเลยครับนิลูฟาเนมัตปัว เจอบี้เจอบทหนักๆและยังไม่ถอดใจนะครับ พยายามจะหาจังหวะพยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองเนี่ยครับแข้งซ้ายดีสวยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ปล่อยครับถึงตัวตลอดครับแคลร์แรนคาย ตีแล้วครับโอ้โห แหมมาเป็นเขาตำลึงเลยนะครับพันไปเรื่อยเลื้อยไปเรื่อยครับ
พูดง่ายๆไม่เปิดช่องไฟให้คู่ต่อกรอนได้ออกอาวุธเลยครับ โอ้ต้องคว้าเชือกครับ นิลูฟา
แม่ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับที่ได้ไปนะครับนิลูฟาเนมัตปัวครับในการเจอกับแคลร์แรนคายวันนี้ เช่นเดียวกันกับแคลร์ครับวันนี้เจอกับสาวดีกรีอดีตรองแชมป์โลกมวยสากมวยไทยสมัครเล่นครับ
โอ้ยสายยัดเข้าไป ดูครับล็อกนี่ล็อกไม่อยู่ครับมีลูกสะบัดมีลูกหักศอกนะครับ
แม่โดนศอกไปนี่จมูกแดงไปหมดแล้วครับนิลูฟา สู่เท้าเข้าไปครับแคลร์แรนคายถีบนำ นี่ก็พยายามจะใช้หมัด ยับสกัดนะครับนิลูฟา แต่ก็ได้แค่ชั่วครู่ชั่วขณะครับโอ้โหแข้งซ้ายดีดสวย อ้าวอย่าหลงนะครับอย่าหลงนะครับแคลร์แรนคาย ดื้อต้องดื้อให้ตลอดบูต้องบูให้สุดครับโอ้โหตีเข้าหน้า
นักมวยแม่ฉีกขายกขานี่สูงแล้วครับอิหร่าน
เริ่มจะแรงครับ
มาแบบพวกคาราเต้มาแบบพวกเทควันโดนะครับ ใช้เท้ายกสะบัดเอาส้นเท้ากระแทกแต่ว่าไม่สนครับ แคลนคาย บี้แหลกจริงๆครับนี่ครับวงในครับมาตีอยู่หน้าผู้บรรยายนี่นะครับ กรรมการอมรชัยงัดออกมา แอบมองพี่เลี้ยงนิดนึงครับนิลูฟา
แข้งซ้ายได้ยินเสียงครับ โอ้โหได้แค่แข้งเดียวครับจากนั้นก็รับเละเลยครับนิลูฟา ทั้งแข้งทั้งเข่าโดยเฉพาะเข่านี่เลยครับโอ้โหมุมช้อนของกล้องนี่เห็นชัดครับ
ดิ้นไม่ออกหนีไม่ออกครับเจอล็อกแบบเฉียงเฉียงล็อกสะพายแล่งนะครับ ซ้ายรั้งขวากดเอาไว้
โอ้โหเอาหนึ่งสองเริ่มจะมาแล้วครับ หมัดของแข้งแล้วครับเอาตอนนี้ครับนิลูฟา
อืมพยายามจะฮึดขึ้นมาเหมือนกันครับ แต่ว่าดูครับดูครับทางด้านของแคเรนคาย ไม่ให้กินฟรีๆครับเจอเข้าไปอีกแล้วครับทั้งศอกทั้งเสียบ
โอ้โหได้สามโดนกลับคืนไปเจ็ดแล้วครับ แหมก็ยังว่าแล้วครับเจอกับนักมวยที่มีความแข็งแกร่งครับ ไม่มีหมดไม่มียุบจริงๆครับสาวสกอตแลนด์รายนี้ โอ้เลยครับจั่วลมมืดวาดไปหมดครับแหมมีกวักมือเรียกครับนิลูฟาอ่ะสนองให้หน่อยครับผ่านยกสุดท้าย โอ้โหต้องบอกว่าสามยกเก้านาทีนี้ใส่กันแหลกใส่กันตลอดเลยครับ
แม่เป็นกิริยามารยาทที่ ชาวต่างชาติ ก๊อปปี้คนไทยทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับหมดยกสุดท้าย ไม่ใช่เฉพาะนักมวยไทยนะครับชาวต่างชาติเองก็ก้มลงกราบครับดูภาพช้าครับ โอ้โหโดนหมัดเข้าไปนี่เต็มกระโดงคางครับนี่ตีเข้ายอดหน้าเหมือนกันครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็เอาคืนเลยครับ ดูจังหวะมุมช้อนขึ้นไปครับปักเข้าไปครับ ตั้งแล้วกระแทกซ้าย นี่ครับหนึ่งสองสาม มาเนี่ยไม่มีหมัดเดียวนะครับ อ่าเปิดหัวดีครับมวยหญิงวันนี้ อ่ะพร้อมแล้วไปที่แมทธิวดินครับเชิญครับ
คู่แรกวันนี้จบลงเรียบร้อยครับ เราได้ผู้ชนะ Ladies and gentlemen, please put your hands together for our winner from the red corner, Scotland, Claire Rankine takes the win in bout number one here this evening at Super Champ. Congratulations.